ไป
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ลูก ไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ย ลงมาหาน้องก่อนได้ไหม รู้แล้ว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 
เพจ Facebook กองทัพทันกระแสครับที่ล่าสุดครับได้ออกมาโพสต์วอนผู้มีอำนาจเร่งช่วยเหลือหาดใหญ่ระดมทุกทรัพยากรเพราะเกินกำลังกองทัพแล้วขอลูกเพจช่วย save หากโพสต์ปลิวเพจ Facebook กองทัพทันกระแสครับได้ออกมาโพสต์ภาพแบนเนอร์พร้อมกับข้อความโดยระบุว่าช่วยหาดใหญ่ด้วยทั้งเมืองเต็มไปด้วยเสียงร้องขอความช่วยเหลือมันบีบหัวใจที่สุดในนามของแอดมินเพจและขอเป็นกระบอกเสียงให้ผู้เกี่ยวข้องผู้มีอำนาจผู้บริหารทุกส่วนระดมความคิดระดมทรัพยากรระดมความช่วยเหลือส่งตรงพื้นที่ทันทีทุกนาทีมีค่ามันคือนาทีแห่งชีวิต
ไปไปก็ลงเลยบอกว่าตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปช่วยช่วยทหารช่วยทหารฝ่ายปกครองอะไรก็ว่าไปเลยพูดช่วยไปเลยพูดไปเลย ไปไป ไป ไป เลย
อีกนิดเดียวมิดหลังคาแล้วนะคะ
โดยเพจครับยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าเจ้าหน้าที่กองทัพทำเต็มที่แล้วแต่ศักยภาพมันไม่เต็มที่และไม่ทันเวลาเราต้องช่วยกันทุกฝ่ายพื้นที่ใหญ่มากเสียหายหนักมากอยากได้อะไรสั่งมาค่ะขอด่วนขอเต็มพิกัดเชื่อว่าคนไทยพร้อมช่วยแบบไม่มีข้อสงสัยน้ำท่วมน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันนอกจากนี้ครับแอดมินเพจ Facebook กองทัพทันกระแสยังได้ระบุแคปชั่นด้วยว่าแอดมินชนีสงสารลูกเล็กเด็กแดงคนแก่คนป่วยน้องหมาน้องแมวไม่ไหวจริงๆค่ะล้นมือเราแล้วถ้าแอดปิวเพราะโพสต์นี้มา save แอดด้วยนะ ด้านเพจกองทัพภาคที่ 4 ครับก็ได้ออกมาโพสต์โดยเปิดเผยว่าขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยหากท่านได้ยินเสียงเรือหรือเจ็ตสกีของทีมกู้ภัยที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่โปรดโบกผ้าหรือแสดงสัญลักษณ์ใดๆเพื่อขอความช่วยเหลือทีมกู้ภัยจะรีบเข้าตรวจสอบพื้นที่ทันทีและดำเนินการลำเลียงผู้ประสบภัยไปยังจุดรอรับก่อนส่งต่อไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวขอให้ประชาชนทุกท่านดูแลความปลอดภัยของตนเองและครอบครัวหน่วยงานกู้ภัยทุกชุดกำลังเร่งปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ